ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีมีนทุกท่าน ในช่วงนี้เราก็ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ นับว่าดวงของท่านนั้นจะมีดีบ้างมี สิ่งที่ท่านต้องระวังบ้างคละเคล้าปะปนกันในช่วงนี้ เนื่องด้วยจะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจร โยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งกันจึงทำให้ท่านนั้นมีสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีสิ่งดีๆก็มีในช่วงนี้จะมีคละเคล้าปะปนกันไปเป็นช่วงๆบางทีบางครั้งนั้นท่านทำอะไรก็ต้องระมัดระวังอาทิเช่นในช่วงของวันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้ท่านต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการทำงานเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนสิงหาคมนับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปจึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการงานที่ท่านทำนั้นถ้าหากว่าท่านทำเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ท่านระมัดระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้หรือว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ ไปทางไหนถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนก็ให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่า ไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้อันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านที่เกิด อยู่ในราศีมีนสิ่งที่ท่านต้องระวังอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงของ เดือนสิงหาคมนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนี้ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินทองในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านประหยัดได้ก็ให้ท่านประหยัดไว้แต่ท่านอาจจะมีรายจ่ายอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวจ่ายค่าโน่นค่านี่บางทีบางครั้งก็คนในครอบครัวอาจจะมีเรื่องมีราวให้ท่านนั้นต้องเสียเงินเสียทองได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองและอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้อย่าให้ใครขอหยิบขอยืมจะเป็นการดีถ้าหากว่าให้ใครขอหยิบขอยืมไปแล้วท่านก็จะไม่ได้คืนถ้าหากว่าเราไปทวงหรือว่าเราไปขอคืนอาจจะมีเรื่องมีราวกันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงของเดือนสิงหาคม ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีสิงห์ในเรื่องของการเงินการทองอันนี้ท่านระวังไว้ทรัพย์สินเงินทองอีกอย่างหนึ่งเราไปเหนือไปใต้ระวังอาจจะมีการสูญหายได้ใน ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอาทิเช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่ากระเป๋าสตางค์อันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ชาวราศีมีนในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนั้นถือว่าท่านต้องระมัดระวังไว้ให้ดี ใครจะมาขอหยิบขอยืมอะไรก็ให้ท่านชั่งอกชั่งใจ อย่าให้ และ อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราให้เขาเขายืมไปแล้ว เราอาจจะไม่ได้คืนเราไปขอคืนก็อาจจะมีเรื่องมีราวกันได้การคบคนอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระมัดระวังไว้บางคนก็ไม่จริงใจอะไรกับเราบางคนก็มาหลอกลวงหรือว่าหาผลประโยชน์พอได้แล้วก็ทิ้งเราหรือว่ามาหลอกลวงเราบางคนนั้นก็พูดจาวกวนหรือว่าพูดจาชักชวนให้เรานั้นต้องเสียเงินเสียทองให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบสอง ของเดือนสิงหาอันนี้จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกรกฎจึงทำให้ชาวราศีมีนมีกำลิกำลังมีความมนะมีความอดทนในเรื่องของการทำงาน อันนี้ก็จะมีงานดีๆมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านบางคนเบื่องานเก่าอยากจะย้ายหรือว่าอยากจะไปหางานใหม่อันนี้ก็ย่อมได้ ย่อมทำได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนนั้นก็มีงานใหม่ๆเข้ามาเสริม บางคนทำงานอยู่กับที่ก็จะมีเงินเดือนที่ดีมีเจ้านายคอยให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถือว่าการเปลี่ยนแปลงนั้น ย่อมจะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนในเรื่องของการทำงานบางคนก็ย้ายงานไปได้งานที่ดีกว่าเดิม ก็มีในช่วงนี้บางคนก็ออกไปทำงานนอกสถานที่บางคนก็ไปทำงานต่างจังหวัดก็มีแต่งานที่ท่านทำนั้นในช่วงนี้ถือว่าเป็นงานที่ดีๆทางนั้นทำแล้วจะมีโชคมีลาภมีคนที่เรียกว่าสรรเสริญท่านอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งทำยิ่งสนุกท่านยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอีกด้วยในช่วงของเดือนสิงหาคมในระยะนี้จะมีดาวอีกหนึ่งดวงนั่นก็คือดาวพระเสาร์ จะโคจรเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของวันที่ยี่สิบส สาม ของเดือนสิงหาอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีความสดใสมีความแตกต่างกันไปอีกในช่วงนี้ทำอะไรก็มักจะได้ผลดี ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสอีกเช่นเดียวกันการงานดีการเงินโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านทางนั้น ท่านใดที่ว่างงานตกงานก็จะมีงานทำในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน มาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วในเมื่อดาวพระเสาร์เข้าสู่ในราศีกุม นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นี้ชาวราศีมีนจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็มีคนยกย่องสรรเสริญท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านจะเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายเจ้านายก็จะไว้วางใจท่านอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน นั้นจะไม่ตกอับจะไม่อาภัพอีกเช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างนั้นชาวราศีมีนจะมีความสำเร็จอย่าง ง่ายดายโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ย่อมได้ทั้งนั้น ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีบางคนร่ำรวย โดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็มีบางคนนั่นร่ำรวยมาจากความฝันหรือว่ามาจากความมืดบางคนก็ได้มาจากตัวเลขที่อยู่ใกล้ๆตัวหรือว่าในในเรื่องของความฝันฝันเห็นอะไรท่านก็ลองตีเป็นตัวเลขท่านจะมีโชคมีลาภชาวราศีมีนในช่วงนี้ถือว่าโอกาสทองกำลังเข้ามาท่าน บางคนนั้นร่ำรวยได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกัน บางคนก็ร่ำรวยโดยที่เรียกว่าได้มรดกตกทอดบางคนก็ ร่ำรวยด้วยโชคด้วยลาภหรือว่าด้วยการทำงานบางคนนั้นมีงานดีๆมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านไม่ขาดสายก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ย่อมจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนได้ในช่วงของเดือน สิงหาคมนี้จะมีดาวอีกหนึ่งดวงคือดาวพระพุธเข้าสู่ราศีสิงห์ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า อันนี้จัดว่าเป็นดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงจะทำให้การเปลี่ยนแปลงของชาวราศีมีนนั้น มีการเปลี่ยนแปลงกันได้ชาวราศีมีนในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะหาเงินหาทองได้ง่ายได้คล่องขึ้นไปอีกในช่วงนี้ถือว่าท่านเอ่ยปากจะทำอะไรก็มีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็ถือว่าท่านมีภูมิต้านทานที่ดีไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเป็นอะไรกับใครนอกเสียจากผู้สูงอายุ อาจจะมีโรคเก่าๆเข้ามาเบียดเบียนหรือว่าอาจจะมีโรคเก่าๆกำเริบเกิดขึ้นอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือภูมิแพ้อันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของเราได้ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ การงานการเงินก็สรุปโดยภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงของเดือนสิงหาคม ชาวราศีมีนนั้นมีแต่สิ่งดีๆมากกว่าสิ่งที่ต้องระวังสำหรับสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีตามที่เราได้บอกชี้แนะไว้ บางสิ่งบางอย่างก็จะเกิดขึ้นและบางสิ่งบางอย่างก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเราก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังบางทีก็เกิดขึ้น แต่บางทีก็ไม่เกิดเพราะว่าเราทำนายโดยส่วนรวม เราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นก็ย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้รับไม่ว่าอยากได้อะไรเงินทองก็ขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านต้องการและมุ่งมั่นและมีความปรารถนาก็ขอให้ทุกท่านอายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี